หลวงพ่อธัมมชโย จนวันนี้ เป็นผู้ที่อุดมการณ์ฉันหานา กล้า มุ่งเรียนรู้สืบสานงานวิชา จนเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี แม้พบเจออุปสรรคภัยนานา ถูกกล่าวร้ายตลอดมาภัยพานานา สงบนิ่งไม่ว่าร้ายใครใครนาง ลูกศิษย์มาปกป้องคุ้มครอง